ตัวเล็กจัง
แบบไม่ได้เอาอะไรมา ไม่มี
มามีเอาอีกแล้วนะ
อะไรมามีสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกลับไปโอ้โห แปลว่าละสี่เหรอ มาไม่
วันละตัว
คืออะไร เสื้อกันฝนเหรอ คืออะไร
ไม่
เช็คโทรศัพท์
ขอได้ไหม
ไม่ไม่มีก็ได้เดี๋ยวพี่อัน
เหนื่อยกันไหม หิวข้าวเปล่า
ไม่ไหนเลยจากบึงกาฬมาน่ะ
มาจากบึงกาฬ ไกลอยู่
ไกลเลย
นอนไปหาไหมเนี่ย
ไป เคเบตัวใหญ่ไง
ถามเขาดิ เขาเป็นคนถืออ่ะ ทำไมตามันปูดอ่ะ
ตาโปนตาโปน
ซื้อยาตัดผมให้น้องด้วยนะ
มีผมมีผม
เอ้าขอไม่ใช่หรอ ไง
เสียง
พี่เอ๋
ในกล้องเดียว อันนี้ของบ้านหลังใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวขอกล้องหน่อยครับ
ไปเลี้ยวหันมาทางนี้นะจ๊ะ
เจ้าของเจ้าของ
ฮะโอ้โหเราเนี่ยใช้เส้นสายนะเราเนี่ย เปิดยังไงเนี่ย
ของพี่ให้ไปถ่าย
เฮ้ยถ่ายดิเฮ้ย
ถ่าย
พี่ถ่ายให้
อุ้ยสีสวย
ถ่ายถ่ายถ่าย พี่ถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายคู่กันอ๋อ
หน้าคนข้างหลัง
เห็นกัน
ก็เหมือนผีเลย
ไม่ตู้ไม่ตู้
หนึ่งสอง เฮ้ยวันนี้มากันเยอะจังอ่ะ
เกือบล้านคนอ่ะ
จริงเหรอ เดี๋ยวนะ
ให้เร็วขึ้นขึ้นเครื่องให้หน่อย
แล้วจะไว้ใครเนี่ย
ไปทำงานเมื่อไหร่
แน่นอนเป็นคนน่ารัก เดี๋ยวขอถ่าย story ก่อน
โทรศัพท์ไปไหนไม่รู้ถ่ายด้วยได้ไหม
หนึ่งสอง ขอบคุณที่มาหานะคะ
อยากสระผมบ้างเป็นเหนียว
ขอบคุณที่มาหานะคะ เซลฟี่ก่อนนะ
สวย คนนี้น่ารัก
นะ อะไรอ่ะ
คนเลยนะ
เจ้าทำไม
นี่นี่ถ่ายรูปคนในนี้ด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวรอหนูมีไอโฟนสิบห้ากันนะ
ซื้อเอง นี่ไงแพนด้าที่ใครอยากได้ไอโฟนสิบห้า
เดี๋ยวซื้อเอง ทุกคนมองกล้องนะ เปล่า หนึ่งสอง
หมุนหมุนหมุน คอหักแล้ว
ตะวันแดงอะไรเนี่ยหมุนหมุน
ไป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 
ไหนอ่ะ
รอบรอบรอบ
ขอบคุณที่มาหากันนะคะ ขอบคุณนะ
อ้าวเรียบร้อยกดลง
เรียบร้อยเลย
โค้ดเป็นด้วยนะประเด็น ลงให้ใครดูก่อน
นี่ไผ่เปล่าโมเซนอ่ะ
ต่อ
เซลฟี่ให้หน่อย เซลฟี่ตัวเองด้วย
หนูรู้สึกว่า ตัวเอียงเอียง หนูรู้สึกว่าตัวเอียงเอียง
อ้า มาลอย ฮะ น่ารักเหรอ รักหรือเปล่า อีหยังนี้ มีใครเอามาลองไหมของบ้านหลังปะ มีใครอยากกินขนม
อยากลอง อยากลอง
ขอบคุณที่มาหากันนะคะ
ม่วงเก็บไว้
ตรงไหนตรงนี้
ฮะ
ทำว่าดัง
ฮะ อะไรเนี่ย ขอแบบว่าต่อคิวได้ไหม นี่ยังอีก มีใครเอาขนมบ้าง ขนมอะไรอ่ะ หน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะ เอาบ้าบ้าบ้า
มี support เยอะๆก็ดี
อ๋อ โอเค มีเพลงสอง
รักกันทั้งหมดนั่นแหละ อาจจะแบบอยากจะมีแฟนสักหมื่นล้านคน
เฮ้ย
พี่ไผ่คนเดียวก็พอมั้ง ใครอยากเป็นแฟนมั่งยกมือ
อ่ะแจกทุกคนเลย
เดี๋ยวไปให้ดีกว่า
ถามสิพรุ่งนี้มีใครตามไปไหม มีร้องเพลงไหมครับ
ไม่มีร้องเพลงแต่ว่า ขนม
จ้า
ไม่มี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้แล้ว ได้ฮะเดี๋ยวยืนแล้วได้ยังอ่ะ เอาไหมเอาไหม เนี่ย
หวานเหรอหวานเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาทีละอย่างก่อน
เดี๋ยวนะครับทุกคนครับพี่ขอนิดนึงแบบทุกคนแบบขยายออกให้ข้างหลังด้วยหน่อยได้ไหมเพราะวงมันแคบอะข้างหลังเขาเข้าหาน้องไม่ได้แบ่งปันกันใช่ใช่ใช่
ได้
มีใครยังไม่ได้ขนมไหม
อ่า
อ่าโอเค
โอเค โอเคเออ
อ่าแล้วก็
หนูต้องยืนไหมลูก หนูต้องยืนไหม หนูต้องยืนไหมให้คนข้างหลังเห็นไง
หนูเมื่อย
ว้าย ว้า ไม่ให้ อันแรกแล้วอ่ะ
เหมือนหมดความหวังเลยเนาะ เหมือนนั่งหมดความหวังไงไม่รู้
ได้ยังอ่ะ หมดแล้ว ในสติกเกอร์ มันไม่มีอันนั้นอ๋อนี่ไงเต็ม มีใครยังไม่ได้สติกเกอร์บ้าง ติดด้วยนะ ติดด้วยนะ จะมีรูปเราข้างหลังโทรศัพท์ของทุกคนบ้างแล้ว ใครยังใครได้แล้วกำมือกลับไปนะ แม่หมดแล้วอ่ะแม่
คนแก่ข้อเข่าเสื่อม
หมดแล้ว ใครยังไม่ได้ไหมตรงนี้ใครยังไม่ได้ไหม แพนด้านะกับเต้าอ่ะ มีใครยังไม่ได้ไหมไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไล่ก่อนไหนตรงนี้เอามือมานะใครยังไม่ได้นะ
ในไลฟ์บอกว่ายังไม่ได้
ในไลฟ์มาหาหน้างาน้
ได
พี่ไผ่แจกสติ๊กเกอร์แน็กแจกตังค์เลย
เอาเดี๋ยวนี้เอาไปติด บังคับนะ ได้หรือยังอ่ะ เดี๋ยวนะ มีใครยังไม่ได้ไหมคะ มีใครยังไม่ได้หรือเปล่า มันแจกยังไงเนี่ย มีใครยังไม่ได้ไหม จ๋า อุ้ยอันนี้น่ารักอ๋อโอเค
ไอ้
พอไหมเนี่ย เอาแล้ว ตายแล้ว อย่างหลัง ไปเยอะ
ใครมาแล้วเคาะหัวใจหน่อยนะคะ กดแชร์ให้หน่อยนะ
เอาเอาเอาแบบนี้ได้ไหม ไม่ไม่แบบไหนไม่ได้ ไม่ได้ เข้าแถวตอนเรียงหนึ่งไหม
ของเต็มมาก หนึ่งนาทีพี่ทีมแล้ว
ใครจะถ่ายรูป
ให้น้องๆให้น้องๆ ให้เด็กก่อนให้เด็กก่อนครับ
ข้ามไปเลยอ่ะ ไปแล้ว หมดหมดหมด อันสุดท้าย
เต็มเต็มแล้ว
เดี๋ยวพี่ให้ จะเป็นของหลัง ลอยก็จะถึงเราไม่เราไปเดียว อ๋ออันนี้เจ็ด เมื่อกี้ยังไม่ได้เลยอ่ะ
จะได้ไหม จะได้ไหมเนี่ย อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย ใกล้จะได้ไหมเนี่ย หมดยัง อ๋อรอใช่ไหม ไม่ได้อีกแล้วอยู่ใกล้ๆไม่ให้อีกแล้วอ่ะ ได้หลายแล้วนั่น ยังไม่ได้เลยอ่ะ ขอหน่อยอันนึง อ่ะ เอาเมื่อกี้ใครได้สติกเกอร์ ของมังกี้ ของมังกี้
เท่ไม่ไหวเลย
แม่ขอรูปหนึ่งได้ไหม ขอรูปหนึ่งได้ไหมคะ อุ้ยถ่ายไม่ทันอ่ะ
อยากถ่ายรูปรวมไหมถามพี่ทีมเรียกอยากถ่ายรูปรวมไหมโอเค
เอาสลับโบเหรอ
ทุกคนครับเดี๋ยวน้องจะต้องเดินทางแล้ว ทุกคนน้องอยากถ่ายรูปรวมกับทุกคนอ่ะ ทุกคนแบบช่วยแบบ
เฮ้ยถ่ายรูป
ถอยหลังไปนิดนึงได้ไหมแล้วเดี๋ยว
มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะ
แนนขอของในกระเป๋าได้ดิ
ฮะ
มาขามในกระเป๋าอะ
อะไรนะ
มาขามในกระเป๋า
อ่ะคนด้านหน้านั่งนะ ให้ข้างหลังเขายืนนะ
ได้
แฮปไปแล้ว
ไม่ใช่มาถ่ายนะถูกแล้วแต่หมายถึงว่า
โอ้โห
เฮ้ย คนแก่เขานั่งแล้วค่ะ
กำลังใจ ป่ะป่ะเร็วเร็วเร็วทุกคนเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายครับเดี๋ยวพี่ทีมมาอ่าได้มีนาเข้าบ้านแล้ว
เรานั่งข้างหลัง มองเห็นเราไหม
อ้าว
มอง
ตามมา
มองเห็น
ย้ายที่ค่ะแม่
นั่งอีกแล้ว
ย้ายที่
ไม่ค่ะ
พี่พัดไม่รู้เหรอ ลูกอาจจะพาเราย้ายที่
ไม่ลุกไม่ไหวช่วยเปล่า แม่บอกไม่รู้
เราต้องถอยอ่ะ แล้วหันเข้าตรงนี้ นั่นไง สุดท้ายเราเราได้อยู่ข้างหลังนะมี น้องจะย้ายไปฝั่งนู้นเราจะหันมาฝั่งนี้แทน
ทุกคนมาอยู่ข้างหลังนะ
ไปอยู่ ไป นะวะ เฮ้ยทุกคนจะเอาภาพแคปปะ
พี่ถ่ายให้จบเลย
เดี๋ยวดูถ่ายผลอะไรให้นะ
โทรศัพท์หนูอยู่ไหนอ่ะ อันหนึ่งสองสามกล้องนี้ก่อนนะครับ
อ่ะทุกคน สิบ เย้ โอ้ พี่นกปากกาน้องครับ
อะไรนะ
ปากกาที่ให้น้องเซ็นหรือว่าให้ค่อยยื่นสอดเข้าไปข้างหลัง สวยมาก
อ๋อ
โอเค คนไรนอนนะ ไม่เห็นไม่เห็น
ต้นเสียงมันมาจากไหนวะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ เราจอดรถไว้ตรงไหนเราจอดชั้นสองแต่ว่าถ้าลงมายืนข้างหลังได้ก็ได้เหมือนกันได้ก็ได้
ทุกคนเดี๋ยวน้องจะกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวน้องเดินทางต่อนะคะพรุ่งนี้น้องมีงานที่กรุงเทพนะคะของมิตรกรมิตรแกนอำนาจเจริญนะคะ
เราเราเราเข้าข้างในแต่ข้างหลัง
ใช่วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ นี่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 ดูนะคะ น้องกลับเลยค่ะ น้องไม่ได้ค้างคืนนะคะ ทุกคน แอดขอลงเลยนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่งานหน้าจ้า